เราจะไปกันที่ญี่ปุ่นก่อน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ คือก่อนหน้านี้เราเคยมีพูดถึง ที่เขาเหมือนปั่นปั่น
เป็นรถลาก
รถลาก ที่ผู้หญิงตัวเล็กๆมาทำกัน
อืม
นั่นก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ
ใช่
แต่นั้นเขาเป็นอาชีพจริงจังเลยนะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยที่เรากำลังจะเล่าผู้ชมฟังยังไม่ถือกับเป็นอาชีพใช่ไหมพี่เจน
อืมแต่เขาอยากจะให้เป็นอาชีพในอนาคตนะคะ
ตำรวจเหรอ
ลองดูซิ ไม่ใช่ ลองดูซิว่านี่จะเป็นอาชีพได้ไหม คุณผู้ชมทายดีกว่าว่านี่เขาจะเป็นอาชีพอะไรได้
ทำอะไรการแสดงมากันสองคน
ใช่
มีดาบเหรอนี่คือดาบเหรอ
อะ เดาถูกไหมเนี่ย เออ ด อา ใช่ ถูกค่ะ มันควรจะเป็นดาบ
เอ้ย
แต่จริง ๆ มันไม่ใช่
คือซามูไรแหละ
มันคือที่คีบ
ที่คีบ
เห็นไหม
โอ้โหลีลา
เออ
เพื่อที่จะเก็บขยะเหรอ
ถูกต้องค่ะ อันนี้คืออาชีพคนเก็บขยะ ที่เขาแต่งตัวเป็นซามูไร
อืม
แล้วก็ทำท่าทางเหมือนซามูไร ดูสิ เพื่อที่จะเก็บขยะแต่ละชิ้นซึ่งกว่าจะเก็บได้แต่ละชิ้นเนี่ย
เหนื่อยไหม
สงสัยเหนื่อย เคล็ดพอดี
เฮ้ยแต่เขาหล่อเหมือนกันนะ
ฮะเห็นด้วยเหรอ?
เขาหน้าตาดีเหมือนกันนะเห็นสิ
พี่ไม่ได้ดูขนาดนั้นเลยอะ
ทรงเขาได้อยู่นะ
เออ เขาจริงจังมากเลยนะ
ก็คือเขาจะมีลีลาที่มันไม่ใช่ใครก็ไม่รู้มาทำได้นะคะแต่ว่าก็โชคดีนะที่ญี่ปุ่นเขาไม่ได้มีขยะเยอะเท่าไหร่เนาะ
ถูกต้อง อือ ๆๆ ค่ะ
ก็ไม่ได้เนี่ยยังไม่เต็มถังเลยนะคะ
เออ
นี่แล้วก็เก็บโชว์ซะหน่อยนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอะไรเป็นอีกหนึ่งอย่างที่มันแปลกดีดูสิคนเดินข้างทางยังงงเลย
อือๆ ๆ ถ้าไปเก็บแถวทองหล่อได้ไหม? อืม
<laughs> นี่ขี้บุหรี่ขี้บุหรี่นี่
<chuckles> สงสารน่ะ ดูสิเขามีความตั้งใจ
พี่เจนกลับไปที่คำถามของพี่เจนถ้าไปคีบแถวทองหล่อได้ไหมฉันว่าพื้นที่ในการเหวี่ยงสะบัดอาจจะไม่พอเพราะว่าฟุตบาทเล็ก
พี่ว่าต้องมี พี่ว่าต้องมีคนบาดเจ็บ ต้องอาจจะมีคนบาดเจ็บ
<laughs> แต่นี้ก็เล็กนะคนอื่นก็หลบให้เขานะ
เออ แต่เขา เขาก็เหมือนกับว่าดู ดูรอบ ๆ แล้วอะนะคะ ก็มีคนสนใจเยอะนะคะ
เออ
มีคนมาถ่ายร่งถ่ายรูปกัน เพราะว่าก็ไม่ได้ใช่ทุกวันเนาะที่แบบเดินผ่านมาแล้วจะเห็น เห็นว่ารู้สึกว่าซามูไรเก็บขยะเนี่ยจะออกปฏิบัติการแค่ประมาณสัปดาห์ละ สอง ครั้ง
อ่า
ถ้าโชคดีถึงจะได้เห็นนะคะ
เพราะว่านี้ยังไม่ใช่อาชีพจริงจังเขาเป็นอาสาสมัคร
อา ใช่
นะคะแล้วจริงๆญี่ปุ่นเขาขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันทำแล้วแบบ <laughs> ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆมันเหมือนมันเป็นสีสันให้กับเมืองมากกว่าไหม
ถูกต้อง เนื้อบ่ากว่าแรง <laughs> เออ ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะนะคะก็แตกต่างจริงๆค่ะเพราะว่าไม่ได้เก็บปกติแต่ว่ามีลีลามีท่าทางและการแต่งกายนะคะก็จะเป็นเสื้อลายขาวดำเดินไปเดินมาทำท่าทำทางแบบเนี้ยเหมือนกับซามูไรเลยซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะก็รู้จักกันมานานสองคนนี้เขาบอก
อืม เออ
ก่อตั้งกันมาตั้งแต่ปีสองพันหกนะ
ใช่ค่ะ เป็นอาสาสมัครจากองค์กรที่ชื่อว่า โกมิฮิโรอิซามูไรนะคะ
ค่ะ
จุดประสงค์ของเขาก็คือเนี่ยแหละต้องการให้บ้านเมืองสะอาด แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็จะอัปโหลดพวกแบบวิดีโอคลิปที่ทำกิจกรรมในลักษณะนี้ลงบนแพลตฟอร์มทางออนไลน์นะคะ อย่างเมื่อสักครู่เห็นใน TikTok ไหม เขาอัปเยอะ
อืม
แล้วก็คนฟอลเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าแบบมุมกล้องเขาเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะ
เขาตั้งใจอะ เออเขาแบบเหมือนทำ
เออ
ตั้งใจทำคอนเทนต์ออกมาเลยนะคะคนฟอลโลว์
เหมือนเป็นการแสดง
แปดแสน นะ
โอ้โหทำยังไงอะอยากได้แบบนั้นจัง
เออ <chuckles>
<laughs> อันนี้คือคุณผู้ชมที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอาจจะมีโอกาสได้เจอนะ เพราะว่าก็อยู่ที่เมืองหลวงเลยนะคะ
ค่ะ
กรุงโตเกียว
ใช่ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยตระหนักนะคะ
ค่ะ
ถึงสิ่งที่ทำให้บ้านเมืองสกปรกก็คือขยะนั่นเองค่ะ
ขยะ อืมแต่พวกส่วนใหญ่เป็นขยะแห้งๆทั้งนั้นเลยเนาะ
อืม ใช่
อืม
ก็ขี้บุหรี่ก้นบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยจะเยอะหน่อย เพราะว่าญี่ปุ่นเขาก็จะไม่ค่อยมีขยะอยู่แล้ว เพราะเขาจะเก็บกลับบ้านแล้วก็
ใช่ใช่จริงๆเวลาไปญี่ปุ่นกี่ทีอ่ะมันมันจะมีความรู้สึกว่าขยะน้อยจังถังขยะน้อยอ่ะ
เก็บกลับบ้านไปทิ้ง อืม อืม
เหมือนขยะเราเราต้องเก็บกลับไปทิ้งที่บ้านแล้วก็ต้องไปแยกด้วยนะคะแต่ว่าถึงขยะจะน้อยหมายถึงถังอ่ะน้อยแต่ขยะตามท้องถนนอ่ะก็น้อยเหมือนกัน
ถูก ไม่ค่อยมี
อืม
สะอาดจริง
ใช่ คือเขาจะทิ้งอะไรเขาจะจริงจังมากเลยนะ อย่างเช่นขยะอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือๆๆ
คืออย่างบ้านเราอยู่ดีๆอยากจะทิ้งรีโมท
อืม
หรือโทรทัศน์พังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือเราสามารถทิ้งได้เลยเผลอๆเดี๋ยวมีคนมาเก็บไปขายต่อ
จริง ถูก
แต่ว่าถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องไปติดต่อเพื่อที่จะไปขอสติกเกอร์ขยะอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่มาแปะแล้วก็มาวางทิ้งไว้ตามจุดที่มันเป็นหลักเป็นแหล่งอ่ะ
อืม
เขาบริหารจัดการเรื่องนี้ค่อนข้างดี
ซึ่งมันก็ดีนะ แต่ว่าโอเคมันต้องใช้ความปลูกฝังมาตั้งแต่
ใช่จริงสำคัญมาก
อืม
อยู่ดีให้เรามาทำแบบนั้นมันลำบากเหมือนกันเนาะ
ไม่ อืม
จะทิ้งถ่านทิ้งอะไรทีแบบมันต้องแยก <laughs> เอาแค่เศษอาหารก่อนทุกวันเนี้ย
ไม่เคยอะ มันไม่เคยอะ เออ ใช่
นะคะอ่ะนี่ก็เป็นซามูไรเก็บขยะที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
ที่เขาก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะกลายเป็นอาชีพได้
ถูกต้องค่ะ